สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในช่อง Level ไฟว์ Channel กับเกม Ragnrok Origin นั่นเองนะครับผมซึ่งในวันพรุ่งนี้เนี่ยทางตัวเกมของ Ragnrok Origin นั้นจะมีการอัปเดตเพิ่มเติมนะครับผมซึ่งจะมีการปรับสมดุลอาชีพใหม่ทั้ง สอง อาชีพนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวของ Ranger และเป็นตัวของ Guillotine Cross นะครับซึ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยต้องบอกว่า สอง อาชีพนี้นั้นนะครับผมก็โดน nerf กันไปอย่างเยอะมากเลยนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะได้มีการปรับ balance สองอาชีพนี้มาใหม่นะครับใครที่เล่น สอง อาชีพนี้อยู่นะครับผมก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าหลังจากที่ปรับมาแล้วนั้นมันดีมากขึ้นหรือเปล่า ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็เล่น Ranger อยู่นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะแสดงความรู้สึกในการปรับครั้งนี้ด้วยเลยละกัน ส่วนใครที่เล่น Guillotine Cross อยู่นะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันด้านล่างได้เลยนะครับว่าปรับขึ้นมาแล้วเนี่ยมันเก่งสู้อาชีพอย่างตัวของ Mechanic หรือว่า Lord Knight ได้หรือเปล่า หรือว่าตัวของ Warlock ได้หรือเปล่านะครับผมหรือว่าปรับมาแล้วก็ไม่ได้ต่างจากเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยละกันนะครับผม ซึ่งจะมาเริ่มตัวของ Ranger กันก่อนเลยละกันนะครับผมซึ่ง Ranger เนี่ยหลักๆนั้นนะครับจะปรับในตัวของ Nexus Engine นะครับผมซะส่วนใหญ่เลยเนาะเนื่องจากว่า Nexus Engine ของ Ranger นั้นเป็นส่วนหนึ่งที่ยังรู้สึกว่าไม่ได้ดีมากขนาดนั้นนะครับโดยส่วนตัวเองเนี่ยผมก็เล่นอยู่ ก็ไม่ได้รู้สึกว่าเก่งในเรื่องของ pvp สักเท่าไหร่ แต่ในเรื่องของการ PvE นั้นก็พอเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ก็ยังสู้หลาย ๆ อาชีพจากตัวของ Warlock ไม่ได้เช่นเดิมนะครับอ่ะในเรื่องแรกนะครับผมตัวของ Talent Arrow Storm ซึ่งเขาจะเพิ่มอัตรา damage ของ Arrow Storm เนี่ยจะเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ของ damage นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอันแรกเลยนะครับ เนื่องจากว่าสายตัวของ Wind Fury Shot นะครับผมตามปกติแล้วนั้นจะนำไปเล่นในเรื่องของการเล่น Arena ซะส่วนใหญ่นะครับผม แต่ในการเล่นในเรื่องของ PvE นั้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตีบอสหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับผมมันไม่ได้ค่อนข้างเก่งขนาดนั้น จะมีเพียงแค่ Snipping Shot เท่านั้นที่ใช้ในการฟาร์มอย่างเดียว แล้วก็ใช้เพียงแค่ skill เดียวเท่านั้นด้วยนะครับ การ buff ในเรื่องของ Arrow Storm นั้นพูดตามตรงว่าต่อให้ในการเล่น pvp นั้น damage มันจะมากขึ้นก็ตามนะครับ แต่มันเป็น skill ที่หลักๆ แล้วเนี่ยใช้ในการ boost damage ของ Wind Fury Shot ซึ่งใน pvp นั้นเป็นอะไรที่ไม่ได้แรงมากขนาดนั้น และใช้งานโดนยากมากๆนะครับ เพราะว่ายิงออกไปทีเดียวเนี่ยทุกคนก็วิ่งหลบออกหมดแล้วนะครับ ยิงแทบจะไม่โดนด้วยซ้ำ การปรับ damage ขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็ไม่ได้ช่วยอะไรให้ Ranger เก่งขึ้น แต่ในแง่ของการตีบอสเนี่ยมันอาจจะเก่งขึ้นก็ได้ แต่พูดตามตรงก็ยังสู้ในเรื่องของสายหมาไม่ได้เช่นเดิมนะครับ อันนี้เนี่ยก็เป็นส่วนแรกที่ปรับขึ้นมาแล้วไม่ได้ใช้งานนะครับผม หรือใช้งานได้ไม่ดีขนาดนั้นนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็น Talent ที่ สอง ที่มาจาก Nexus Engine เช่นกันนะครับ ในเรื่องของเลือดไหลของตัวของหมานะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยอัตรา damage ต่อเป้าหมายที่อยู่ในสถานะเลือดไหล จะมี damage ที่โดนสร้างเพิ่มขึ้นจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันโดนปรับขึ้นมาโดยปกติแล้วสายหมานะครับสำหรับคนที่เล่นทั่วไปทั่วไปในการเติมระดับหนึ่งหรือว่าไม่ได้เติมเยอะแบบสุลต่านเขาไม่ค่อยเล่นนะครับผมสำหรับสายหมาในการ pvp และจะเล่นสายหมาเพียงแค่ PvE หรือการตีบอสเท่านั้น การเพิ่ม damage จากการกัดตัวละครที่เลือดไหลอยู่นะครับจาก สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นั้น ถือว่า buff มาแล้ว damage เยอะขึ้นจริง แต่ก็ไม่ได้สู้อาชีพอื่นที่ damage แรงเวอร์ๆเป็นหลักแสนล้าน หรือว่าเกือบเกือบแสนล้านได้อยู่ดีนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ปรับมาก็โอเคนิดนึงนะครับ แต่การตีบอสก็ยังไม่สามารถสู้อาชีพอื่นได้อย่างแน่นอนนะครับ ถ้าจะให้แรงขึ้นก็ต้องแรงขึ้นมากกว่านี้นะครับ ต่อมานะครับจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของ skill นะครับผมก็จะเป็น skill ของ Warg Dash หรือว่าจะเป็น skill ขี่ม้าแล้วก็กระโดดพุ่งเข้าใส่เป้าหมาย หรือว่ากระโดดไปในทิศทางที่กำหนดนั่นเองนะครับ ซึ่งปกติ skill นี้เนี่ยเวลาเราขี่ม้าแล้วมันกระโดดไปโดนเป้าหมายนะครับผมมันจะทำให้ตัวของเป้าหมายนั้นจะโดน damage และทำให้เป้าหมายได้รับ damage เพิ่มขึ้นตามจำนวนที่กำหนด แต่ว่านะครับผม skill นี้เนี่ยก็เป็น skill หนึ่งที่ไม่ค่อยได้ใช้งานอยู่แล้ว และคนที่เล่นสายหมาใน pvp ก็ไม่ค่อยมีอยู่แล้วด้วยเช่นกันนะครับ ส่วนในเรื่องของการตีบอสนั้นมันทำให้เราเสีย damage ต่อวินาทีไปค่อนข้างเยอะมากนะครับทำให้ skill นี้เนี่ยต่อให้ buff damage เพิ่มขึ้นจาก สิบหกเปอร์เซ็นต์เป็น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็เป็น skill ที่ไม่สามารถได้ใช้งานอยู่ดีนะครับผม และนอกจากนี้การปรับ cooldown ลดจาก สิบ วินาทีเหลือ เจ็ด วินาที ก็ไม่แน่ใจว่าจะได้ใช้หรือเปล่านะครับ อ่ะสำหรับตรงนี้เนาะอีกอย่างหนึ่งก็คือการอัพเลเวลห้าขึ้นมานะครับจะทำให้ cooldown ลดลงจาก เจ็ด วิเหลือ หก วิเช่นกัน ซึ่ง skill นี้แล้วเนี่ยถ้าหากคนเล่นสายหมาอยู่แล้วก็จะรู้ดีว่า skill นี้เนี่ยไม่สามารถอัพจนเต็มได้นะครับจะอัพได้แค่สูงสุดที่เลเวลสี่ถ้าหากว่าจะอัพจนเต็มเนี่ยก็อาจจะต้องไปลดตัวของ skill อย่าง Warg Strike หรือว่า Warg Blitz ลงหนึ่งเลเวลซึ่งมันค่อนข้างที่จะไม่คุ้มเอาซะเลยในการลดเลเวล skill เหล่านั้น เพราะว่า skill เหล่านั้นเนี่ยมันทำ damage ได้สูงกว่าอย่างเห็นได้ชัดเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่อาจจะไม่ได้ใช้งาน แต่ก็พอจะเข้าใจอยู่นะครับว่าในวันพรุ่งนี้ที่จะมีการอัปเดตเพิ่มเติมเข้ามานั้น จะมีในส่วนของ Nebula Path ที่จะเข้ามาด้วยนะครับ ในส่วนของ Level แปดสิบ และ Level ร้อย เขาอาจจะอัปเดตเอาไว้เพื่อรอในส่วนของตรงนั้นนะครับ แต่ก็พูดตามตรงว่าสำหรับการเปรียบเทียบกับอาชีพอื่นนั้นก็ยังไม่ได้ดีเช่นเคยนะครับสำหรับตัวของ Ranger ในอาชีพแรกเนาะ ต่อมานะครับการอัปเกรดของ Guillotine หรือว่าการปรับสมดุลของ Guillotine Cross นั้นก็จะมีในส่วนของการอัปเกรด Nexus Engine ด้วยนะครับ ซึ่ง Talent แรกก็จะเป็น Talent ของ Cross Impact นั่นเอง ในขณะที่เราทำการโจมตีปกติหรือ Normal Attack นะครับ จะมีโอกาสที่จะกระตุ้นปล่อยให้ Cross Impact เพิ่มขึ้นจาก สี่เปอร์เซ็นต์เป็น แปดเปอร์เซ็นต์และมี cooldown ลดลงจาก ห้า วินาทีเหลือ สาม วินาที อันนี้เนี่ยจากการดูปกติแล้วสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นตัวของ Assassin อย่างผมนั้นก็ต้องบอกตามตรงว่าเป็นอะไรที่เพิ่มเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างเยอะมากนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น skill ที่มันสร้าง damage แรงอยู่พอสมควร และมี cooldown ที่ลดลงจาก ห้า วินาทีเหลือ สาม วินาทีเนี่ยน่าจะเป็น skill ที่จะทำ damage ได้สูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดนะครับผมสำหรับตรงนี้ส่วนตัวแล้วเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าคนที่เล่น Assassin จริงๆแล้วเนี่ยมันจะเก่งขึ้นหรือเปล่านะครับแต่ความเห็นส่วนตัวสำหรับคนที่ไม่ได้เล่นเนี่ยรู้สึกว่ามันดู damage แรงขึ้นนะครับผมแล้วก็น่าจะทำ damage ได้เยอะขึ้นด้วยเช่นกันนะครับ ต่อมาก็จะเป็นอีก talent หนึ่งก็จะเป็นตัวของ Phantom Menace หรือว่าเป็นสกิลหลักๆของการเล่น Assassin เลยนะครับผมซึ่งสกิล Phantom Menace เนี่ยจะทำให้เวลาเราใช้งานนั้นจะเข้าอยู่ในสถานะ Invisible หรืออีกฝ่ายจะไม่สามารถสกิลหรือโจมตีใดๆเราได้ ในขณะที่ทำการร่ายสกิลนี้ และจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าจะทำ damage สองเท่า ให้แก่ศัตรูที่มีค่า เอช พี ต่ำกว่า แปดสิบ อันนี้ก็คือของเดิมนะครับ ถ้าเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็จะทำ damage ได้แรงขึ้น สอง เท่า แต่มันโดนเปลี่ยนกลับนะครับทำให้ต่อให้เลือดเราจนเต็มแล้วเนี่ยนะครับหรือว่าเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ยังโดน damage แรงขึ้น สอง เท่าจริงๆ ซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นสิ่งหนึ่งที่รู้สึกว่ามันปรับมาและใช้งานได้จริงๆ แล้วก็ใช้งานอย่างเห็นได้ชัด เนื่องจากมีเพื่อนที่เล่น Assassin ก็แอบบ่นๆอยู่เหมือนกันว่าการปรับตรงนี้ให้มันเหลือ แปดสิบ ตั้งแต่แรกนั้นมันดูไม่ได้ใช้งานเลยนะครับ เพราะว่าปกติแล้ว Assassin นั้นมันเป็นอาชีพสายนักฆ่า ซึ่งมันไม่ควรที่จะไปทำให้ตัวของเลือดตรงนี้เนี่ยหรือว่าการล้วงตัวหลังนะครับ ที่ปกติอาจจะโดน damage บ้างหรือไม่โดนเลยอย่าง Wizard Snipe หรือว่าตัวของพระนะครับผมมันเลือดลดอยู่นะครับซึ่งปกติเนี่ยการทำให้มันเลือดต่ำกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นค่อนข้างยาก และเกิดขึ้น damage สองเท่าเนี่ยมันลำบากอยู่ แต่การปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ต้องบอกตามตรงเลยว่ามันเก่งขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และใช้งานได้จริง อันนี้ก็จะเป็นอันหนึ่งที่ใช้งานได้จริงแล้วนะครับ ในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ต่อมานะครับตัวของ Divine Armament นะครับใน build ของสายมีดหรือ Dagger นะครับผมหรือว่าก็คือตัวของอาอาวุธ ที โอ ซี นะครับผมตรงนี้นั่นเองนะครับของตัวของสายมีดนะครับ หากว่าทำการ refine บวก สิบแปด แล้วในขณะโจมตีเป้าหมาย จะมีโอกาส หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ที่จะคำนวณพิษบนตัวเป้าหมายก่อนล่วงหน้า เมื่อปรับเป็น normal attack จะมีโอกาสเพิ่มขึ้นเป็น สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมือนกันว่าคำนวณพิษบนตัวล่วงหน้าก่อนเนี่ยมันหมายความว่ายังไง หมายความว่า stack พิษที่ติดอยู่ จะระเบิด damage สูงสุดในตอนที่เราตีนะครับ ซึ่งอัตราการเกิดเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วมันเพิ่มเป็น สามเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่า ซึ่งถ้าเปลี่ยนจาก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เป็น สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ถือว่ามันเพิ่มเปอร์เซ็นต์มาพอสมควรในแง่ในการล่าบอสนะครับ อ่ะ อันนี้ในแง่ในการล่าบอสละกันนะครับผม แต่ว่าในแง่ของการตีคนนั้นสำหรับ สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็ยังถือว่าน้อยอยู่ แต่ปกติแล้วสายมีดเนี่ยก็ไม่น่าจะเล่นในการตีคนอยู่แล้วนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะตีบอสมากกว่า คิดว่าอันนี้เนี่ยน่าจะมีผลในการสร้าง damage ที่เพิ่มขึ้นมากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ เทียบเท่ากับพวกการ์ด auto spell ทั่วๆไปเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวของ Stem World หรือว่าตัวการ์ดอื่นๆเช่นกันนะครับ ต่อมานะครับก็จะเป็นสกิลของ Venom Pressure นะครับ ซึ่ง Venom Pressure เนี่ยจะมีอัตราเท่าที่สร้าง Lethal Damage แก่เป้าหมายครั้งนั้น เพิ่มขึ้นจาก หนึ่งพันห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งพั เจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ และจะมี cooldown เพิ่มขึ้นจาก สี่ วินาทีเป็น แปด วินาทีแทนนะครับ และจะมีการปรับเวลาภาพแอนิเมชันให้เหมาะสมกับการปล่อยสกิลด้วยนะครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ย Venom Pressure ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสกิลอะไร อันนี้จำไม่ได้จริงๆนะครับผม ส่วนตัวแล้วเนี่ยก็จะมี damage สูงขึ้นอยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเปอร์เซ็นต์ เอง แต่ว่าในเรื่องของ cooldown ที่เพิ่มจาก สี่ วิเป็น แปด วิเนี่ย มันจะทำให้ Assassin นั้นใช้งานสกิลนี้ได้ช้าลงและเล่นได้ยากขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องลองถามเหล่า Assassin ละกันนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันล่างด้วยล่ะ สุดท้ายนะครับก็จะเป็นตัวของการปรับสกิล Phantom Spray นะครับผมซึ่ง เอฟเฟกต์ สกิลนี้เนี่ยหลังจากที่เราใช้ Shadow Essence ทั้งหมดเพื่อเรียกตัวของ Phantom Clone หรือว่าร่างเงาออกมานะครับในการต่อสู้ จะทำให้ตัวของ Shadow Clone เนี่ยจะคงอยู่เป็นเวลา สิบ วินาที ซึ่งจะปรับเป็นเรียกตัวของ Phantom Clone ออกมาร่วมต่อสู้นะครับผมซึ่ง Shadow Clone เนี่ยจะอยู่เป็นเวลา สิบ วินาทีเช่นกันนะครับและหลังจากหมดระยะเวลา สิบ วินาทีนั้นนะครับจะใช้ Shadow Clone Essence ทั้งหมดไปนะครับผมอันนี้เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนตรงนี้เพิ่มเติมนะครับ โดยตามปกติแล้วคิดว่าในการใช้งานของ Shadow Essence หรือว่าตัวการเก็บ stack ของ Assassin นั้นในการเรียก Shadow Clone นั้นมันน่าจะมีการทำให้ damage ในส่วนนั้นเนี่ย drop หายไป เนื่องจาก Essence มันไม่เต็มนะครับ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเมื่อเราเรียก Shadow Clone ในตอนแรกแล้วนะครับผมมันก็จะไม่มีในเรื่องของการคิด Essence Shadow Essence ตรงนั้นไป ก็ทำให้ damage ตรงนั้นน่าจะเพิ่มขึ้น และค่อยไปหักหลังจากตัวของ Shadow Clone หายไปแล้ว ตรงนี้ก็น่าจะมีส่วนนิดหน่อยที่เรานั้นนะครับผมจะสามารถสร้าง damage ได้มากขึ้นกว่าปกตินิดหน่อยละกันนะครับ นี่ก็จะเป็นในเรื่องของการปรับสมดุลหลักๆ ในเกม อาร์ โอ โอ ที่จะอัปเดตในวันพรุ่งนี้นะครับผมสำหรับตัวของสาย Ranger และ Guillotine Cross นะครับอย่างที่บอกไปเลยนะครับผมว่าความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยสำหรับตัวของ Ranger นั้นยังไม่สามารถใช้งานจริงได้นะครับผมนอกจากสายหมาละกันที่จะนำไปเล่นในเรื่องของการล่าบอสในการเล่นกับตัวของ Nebula Path ของ Level แปดสิบ และ Level หนึ่งร้อย มันสามารถเล่นได้นะครับผมเนื่องจากว่าตัวของ Wag Dash เนี่ยมันสามารถใช้งานได้อัตโนมัติ หรือที่เรียกว่าเป็น Passive Skill เลยละกันนะครับไม่จำเป็นจะต้องกดใช้สกิลและมันทำให้ damage สูงขึ้นตรงนี้เองเนี่ยมันก็จะช่วยในเรื่องของ damage เพิ่มขึ้นได้โดยที่ไม่ต้องกดสกิลนี้ และแน่นอนว่าการปรับจากเลเวลสี่ให้ damage เพิ่มขึ้นเนี่ยอันเนี้ยได้ใช้งานจริงนะครับแต่ในเรื่องของ Arrow Storm ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับบอกตามตรงว่าสาย Arrow Storm นั้นเป็นสายที่นำมาเพื่อเล่นในเรื่องของการ pvp โดยเฉพาะเลยนะครับการ Auto Arrow Storm เนี่ยเราก็ทำให้ Arrow Storm แรงขึ้นจาก หนึ่งร้อยยี่สิบ เป็น หนึ่งร้อยสี่สิบ เนี่ยในเรื่องของการตีบอสนั้นมันสามารถตีได้อยู่กับที่ และมันจะสร้าง damage เพิ่มมากขึ้นหรือเปล่า ตรงนี้อาจจะต้องลองด้วยตัวเองอีกทีหนึ่งเมื่ออัปเดตมาแล้วและมีตัวของ Nebula ผ่าน Level แปดสิบ และ Level ร้อย แล้วนะครับ แต่ในแง่ของการ pvp นั้นมันก็เป็นสกิลที่หวังผลไม่ได้เช่นเดิมนะครับ ตรงส่วนนี้เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ต่อให้ buff มาอาจจะไม่ได้ใช้งานด้วยซ้ำนะครับอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยังไงก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องของ Level ไฟว์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายเพื่อนๆทุกคน